นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ท่านผู้ฟังวันนี้จะเล่าเรื่องผีท้องแตกให้ฟัง ผีท้องแตกนี่มันเป็นยังไงเดี๋ยวฟังครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณชวลิตกับคุณอรวิภานามสกุลสาครวิมลบ้านอยู่จังหวัดสมุทรสาครครับ เหตุเกิดเมื่อปี 2549 เนี่ย ที่จังหวัดสมุทรสาคร เรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่ง น้องชายซึ่งเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากคุณอรวิภาก็บอกว่าภรรยาของเขามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ไปหาหมอรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหมอก็ตรวจละเอียดเอ็กซเรย์เรียบร้อยก็หาสาเหตุไม่พบ ก็ได้แต่ฉีดยาบรรเทาปวดเท่านั้นก็เป็นอย่างนี้มาร่วมเดือนแล้วนอนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเขาก็เลยอยากจะย้ายโรงพยาบาล แต่ว่าไม่มีเงินก็เลยโทรมาขอความช่วยเหลือ คุณอรวิภาก็รับปากว่าจะช่วยเหลือเรื่องเงินในการรักษาให้ แล้วก็พอดีคุณอรวิภาเนี่ยรู้จักแล้วก็ติดตามอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเป็นเวลา 5-6 ปีมาแล้ว ไม่ได้เป็นพระหรอกนะครับแต่เป็นฆราวาสที่รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์อย่างเคร่งครัด สามารถรักษาคนเจ็บป่วยที่ไปรักษาหมอหลวงแล้วไม่หาย ก็คือถ้าหากว่าใครหมดกรรมก็ได้รักษากับท่านผู้นั้นก็จะหายจากการเจ็บปวดหรือว่าทุเลาลงได้ก็แล้วแต่บุญกรรม ก็เลยแนะนำให้ ภรรยาของน้องชายเนี่ยมาลองรักษากับอาจารย์คนนี้ดูก่อนถ้าไม่หายจริงๆก็ย้ายโรงพยาบาลว่าอย่างนั้น พอมาพบอาจารย์ ภรรยาของเขาซึ่งเป็นคนป่วยนี่ก็ได้แต่ร้องไห้ตัวสั่น เมื่อเห็นอย่างนั้นคุณอรวิภาก็คิดว่าในร่างกายเขาคงไม่ได้เจ็บปวดธรรมดา ก็ด้วยความสงสารอยากจะช่วยคุณอรวิภาก็ถามเขาว่า ถ้าอยากจะให้ช่วยก็ขอให้สื่อสารออกมาให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัว ตอนหลังเขาก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนาเหมือนคนกำลังทุกข์ทรมานเหลือเกิน คุณอรวิภาก็เอามือลูบหลังเขาด้วยความสงสารบอกว่าจะช่วยเหลือเขาทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ยอมพูดกับใคร ก็เพราะว่าเขากลัวอันนี้หมายถึงว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในตัวของน้องสะใภ้คุณออนวิภาเนี่ย แสดงออกมาคือมาสิงอยู่ในตัวแล้วนะ เขาบอกว่า เขากลัวคนมีวิชาจะดึงจิตเขาไปเป็นบริวาร เหมือนกับพวกหมอผีมาเรียกวิญญาณผีอะไรอย่างนั้นนะ ทีนี้เขารู้ว่าคุณออนวิภาเนี่ยจริงใจเขาก็เลยยอมบอก ตอนแรกเนี่ย คิดว่าเขาพูดไม่ได้ก็เลยให้เขาเขียนใส่กระดาษนะ เขาเขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อย่างละเอียดร้องไห้บอกว่าอยากจะกลับไปบ้าน ไปหาพ่อแม่พี่น้อง เขาค่อยๆเล่าหลายครั้งกว่าจะรวบรวมเรื่องราวให้ครบเพราะว่าเวลาเขามีอาการมันเหมือนคนทุกข์ทรมาน รวมทั้งจะทำให้ น้องสะใภ้เนี่ย ปวดท้องมากทุกครั้งที่เขามา ก็เลยถามเขาเก็บข้อมูลไว้ทีละเล็กทีละน้อย สรุปได้ว่า วิญญาณเนี่ย เป็นคนจังหวัดน่านมาทำงานเป็นช่างไม้มาสร้างวัดเกตุม ที่สมุทรสาครเนี่ยตั้งแต่ปี 2515 โดยที่ทางบ้านไม่ทราบ ตอนนั้นเขาอายุ 17 ปี นะพอมาทำงานได้ 4 ปี ปรากฏว่าเขาโดนรถชนตาย โดนรถชนตายขณะยืนซื้อของอยู่หน้าวัดบางปิ้ง เพราะว่าเขาเช่าบ้านอยู่แถวนั้น เขาเล่าว่าวันนั้นตอนนั้นมืดแล้ว รถที่ชนเนี่ยเป็นรถกระบะพุ่งชนเขาอย่างแรงโดยทับที่ท้องกลางลำตัวแหลกละเอียดตายคาที่ ก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเวลาที่เขามาเข้าสิงอยู่ในตัวของน้องสะใภ้เนี่ย น้องสะใภ้จะปวดท้องเวลาเดินต้องเอามือกุมท้องเหมือนคนไส้จะไหลออกมาอย่างนั้น ทีนี้ทางบ้านของ คนตายเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเขาตายแล้วเพราะว่าเขามาทำงานกับเพื่อนสองคนแต่แยกกันอยู่คนละที่ ก็หมายถึงว่าเขาตายไปแล้ว33ปี ถ้ายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เขาก็อายุประมาณ50ปี แล้วก็เขายังไม่หมดอายุไขที่สำคัญเขาบอกว่าตอนมีชีวิตอยู่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทานเอาไว้จึงยังไม่ไปไหนเขาก็ทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด จากการโดนรถทับวนเวียนอยู่อย่างนั้นน่ะจนกระทั่งมาอาศัยอยู่ที่สะพานท่าจีนใกล้กับวัดกลางอ่างแก้วหมายถึงวิญญาณล่องลอยมานะครับ ก็ บริเวณสะพานนั้นน่ะ น้องสะใภ้เนี่ยจะต้องผ่านไปมาทุกวัน เขาบอกอีกว่าเหตุที่อยากจะมาเจอกับคุณออนวิภา กับสามีเพราะว่าเขาเคยได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการสวดเมตตาใหญ่แบบพิสดารแล้วก็แผ่เมตตาของคุณออนวิภากับสามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ฟังอย่างน่าสงสารว่าเวลามีคนแผ่เมตตาส่งบุญมาให้พวกเขาเนี่ยจะต้องแย่งกัน เขาบาดเจ็บนี่เพราะว่าเขาเจ็บป่วยเพราะว่าโดนรถทับที่ท้องเนี่ย เขาแย่งไม่ไหวก็ไม่ได้รับเขาบอกว่าทุกคนอยากได้แต่จะไม่ได้กันทุกคนน่ะต้องนั่งกอดเข่ารอ เขาทำท่าประกอบด้วยดูแล้วน่าสงสารเหลือเกิน แล้วลุกขึ้นแย่งกันเวลาได้รับผลบุญเนี่ยจะเป็นแสงสีเหลืองทองส่องลงมาที่ตัวเขานะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านจำไว้นะเวลาท่านทำบุญทำกุศลแผ่เมตตาเนี่ย มันจะเป็นแสงแห่งบุญแผ่ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิญญาณดวงนี้ก็พยายามที่จะได้เจอคุณออนวิภากับสามี ก็มีทางเดียวคือการเกาะมากับร่างของน้องสะใภ้ แล้วก็ ดลใจให้ น้องชายเนี่ยคือน้องชายคุณออนวิภาเนี่ยโทรศัพท์มาหาคุณออนวิภา ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณออนวิภากับน้องชายก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน หลังจากที่เขาเล่าอะไรต่ออะไรให้ฟังแล้วว่าเขาอยากจะกลับจังหวัดน่าน คุณออนวิภากับสามีก็รับปากว่าจะพาเขาไปส่งกลับบ้านแต่ขอให้เขารับปากว่าถ้าถึงบ้านแล้วต้องทำให้น้องสะใภ้หายจากอาการปวดท้องอย่างเด็ดขาดเขาก็รับปาก ระหว่างนั้นเขาได้มาเข้าฝันน้องสะใภ้ว่าให้หาศาลพระภูมิไม้แล้วก็รูปปั้นผู้ชาย แล้วก็ปิดทองเพราะว่าเมื่อกลับถึงบ้านเขาจะได้อาศัยอยู่ในนั้น แล้วก็นำไปลอยน้ำที่ให้ปิดทองก็เพราะเขาบอกว่าไปอยู่ในน้ำจะได้สว่างไม่ต้องใช้เทียน เราก็ทำตามทุกอย่างคุณออนวิภาว่าอย่างนั้นนะ นอกจากนั้นเขายังให้จัดซื้อเสื้อผ้าพร้อมเงิน90 บาทอธิษฐานให้จิตวิญญาณทั่วไปที่มีอีกมากมายเพราะว่าบางคนไม่มีเสื้อผ้าใส่หรือไม่ก็เสื้อผ้าก็เก่าขาดกระรุ่งกระริ่งมากแล้วนะเสร็จแล้วก็เอาไปบริจาคให้คนยากไร้ ในช่วงเวลาที่คุณออนวิภาได้พูดคุยกับวิญญาณเนี่ย ก็ได้รู้อะไรมากมาย เช่นบอกว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำบุญอุทิศเนี่ยต้องไปซื้อหาสิ่งของ ที่เราอยากจะส่งให้ผู้ตาย เช่นเสื้อผ้า หรือว่าอาหารเนี่ยแล้วนำมาอธิษฐาน เอ่ยชื่อนึกชื่อ เอ่ยด้วย ถึงชื่อของคนที่จะรับเนี่ยเสร็จแล้วก็นำไปถวายเป็นสังฆทานแล้วก็นำไปบริจาคให้คนยากคนจนได้ใช้ประโยชน์จริงๆบรรพบุรุษเนี่ยก็จะได้รับใครทำความดีทำบุญมากๆสวดมนต์ภาวนา ก็ จะมีเกราะเป็นแสงสีเหลืองทองสุขสว่างป้องกันตัว ยิ่งสวดมนต์มาก ยิ่งทำบุญมากก็จะมีเกราะเป็นแสงสีทองเนี่ยมากขึ้นไม่มีใครทำอะไรได้ หลังจากนั้นประมาณ1 สัปดาห์คุณออนวิภากับสามีและญาติก็ออกเดินทางไปจังหวัดน่าน จากการช่วยเหลือของคนที่รู้จักกันก็ได้เช็คข้อมูลของเขาปรากฏว่ามีชื่อนามสกุลบ้านเลขที่นั้นอยู่จริง แต่ว่าไม่ได้ติดต่อกับทางราชการมานานแล้วจนกลายเป็นคนสาบสูญไปแล้ว ก็เลยทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเราคงไม่โดนเขาหลอกไปถึงจังหวัดน่าน ไปถึงจังหวัดน่านประมาณบ่าย 2 โมงกว่าวนหาบ้านเขาอยู่นาน ตัวเขาเองซึ่งอยู่ในร่างของน้องสะใภ้เขาก็พยายามนึกเขาก็บอกว่าผ่านไป30กว่าปีแล้วเขาไม่เคยกลับมาที่บ้านนี้เลย เพราะว่าเขากลับมาไม่ได้จะต้องอยู่แต่ที่สมุทรสาครอย่างเดียวอยู่ที่เขาตายอะแหละ เขาบอกว่าทุกอย่างที่น่านเนี่ยเปลี่ยนไปมาก เสร็จแล้วก็เดินทางไปถึงวัดที่ชื่อวัดภูมินทร์ พอเขาเห็นวัดเขาทำท่าดีใจอยากจะลงไปกราบพระ ก็พาเขาลงไปแต่ว่าเขาเข้าโบสถ์ไม่ได้ วิญญาณเข้าโบสถ์ไม่ได้ต้องให้อาจารย์ที่ไปด้วยเนี่ยอธิษฐานขอพระประธานในโบสถ์ให้ขออนุญาตเข้าไปกราบเขาก็เลยเข้าไปกราบได้ เสร็จแล้วคุณออนวิภาก็ส่งเงินให้น้องสะใภ้100 บาท บอกว่าอ่ะเนี่ยยกเงินให้เขาเอาไปหยอดตู้ทำบุญจะได้มีผลบุญติดตัวกลับไปนะ เสร็จแล้วก็ขับรถนำ ไปที่บ้านเขาพอใกล้จะเจอบ้านเขาเขาก็บอกว่าให้รีบพาเขาไปส่งเพราะว่าวันนั้นเป็นวันพระ เดี๋ยวท่านไม่ให้กลับเขาบอก ก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัดพระธาตุแช่แห้งมาสวดส่งวิญญาณให้เขาตามที่เขาขอ พอทำพิธีเสร็จก็เอาศาลพระภูมิพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เด็กเล่นที่เขาอยากได้สมัยมีชีวิตอยู่เนี่ย ลอยลงไปในแม่น้ำน่านใกล้บ้านของเขาที่ตอนเล็กๆเขาเคยว่ายน้ำเล่น จากนั้นเขาก็ คือวิญญาณเนี่ยก็มาผ่าน ร่างของน้องสะใภ้อีกครั้งหนึ่งมาคราวนี้ร้องไห้น้ำตาไหลบอกว่าดีใจมากที่ได้กลับบ้านแล้วก็รู้สึกเสียใจที่จะไม่ได้เจอ กับทุกๆคนผู้มีพระคุณอีก คุณออนวิภาเองก็อดใจหายไม่ได้ได้แต่บอกว่าจะทำบุญสวดมนต์อุทิศไปให้คอยรับนะเกิดชาติหน้าแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ก็แล้วกัน แล้วก็บอกเขาอีกว่าทุกคนในที่นี้ดีใจที่ได้ช่วยเหลือเขาเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนพร้อมกับร้องไห้ ก้มลงกราบคุณออนวิภาที่ตัก คุณออนวิภาร้องไห้เลยตื้นตันใจมาก เสร็จแล้ว ก็หันไปหาสามีของคุณออนวิภา บอกให้เขาขอบคุณเพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญเป็นทั้งคนขับรถมาส่งจากสมุทรสาครมาจนกระทั่งถึงจังหวัดน่านภายในวันเดียวแล้วก็ยังออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน เขาก็น้ำตาไหลก้มลงกราบที่เท้า ของสามีคุณออนวิภา ภาพนั้นก็ทำให้ทุกคนอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้จริงๆ แล้วเขาก็ก้มลงที่ตักของคุณออนวิภาแล้วก็จากไป นับจากวินาทีนั้นน้องสะใภ้ก็มีความรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวและที่สำคัญไม่ได้มีอาการปวดท้องอีกเลยนั่นคือสิ่งที่เขารับปากไว้แล้วเขาก็ทำตามจริงๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เวลาคุณออนวิภานึกถึงเหตุการณ์นั้นเมื่อไหร่ก็อดที่จะมีความรู้สึกอิ่มเอมใจ ทุกครั้งไม่ได้เพราะว่าเชื่อว่าคงไม่เคยได้มีใครได้มีโอกาสช่วยเหลือจิตวิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานมากว่า30ปีให้ได้กลับบ้านเกิด คุณออนวิภาบอกว่ารับรองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและสาเหตุที่นำมา เล่าให้ฟังก็เพื่ออยากจะให้ทุกคนหมั่นทำแต่ความดีทำบุญทำทานสร้างกุศลไหว้พระสวดมนต์เสียตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองให้แก่เทพเทวดาประจำตัวท่านเทพเทวดาจะได้มีบารมีสูงพอที่จะช่วยเหลือท่านในยามคับขัน คุณอรวิภาบอกว่ากุศลผลบุญทั้งหลายจงส่งถึง เจ้าของเรื่องเขาโดยตรงก็คือนายสมบูรณ์ภูมินทร์ผู้ล่วงลับไปเนี่ย จิตวิญญาณแห่งลุ่มน้ำน่านที่แม้เป็นเพียงจิตวิญญาณก็ยังรักษาคำพูด รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือนายสมบูรณ์ภูมินทร์คราวนั้นทุกคนนะแล้วก็ขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่สมควรจะนำมาเล่าเพื่อที่ คนรุ่นหลังจะได้รับรู้ว่าวิญญาณมีจริงในโลกนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ